Our Dragon Lane Tower is under attack. Has been
คลื่นพัดพอ
Simba.
โอเค Mage ใน meta ดีนะครับ ไม่ต้องไปฝืนเล่นหรอกไอโรลิองโรลิออนไหนจะตกกาก เล่นวีล่าดีกว่า อาจจะ burst เร็วแรง ทุกเกมมันเป็นเหมือนกันหมดวัฏจักรครับ ตูเลนด้วยตูเลน solo rank ได้ครับ เก่งด้วย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
<coughs> Mage ตอนนี้ตัวไหนน่าเล่นบ้างครับ ผมยังยืนยันคำเดิมนะครับ ถ้า mage ที่ผมคิดว่าเก่งที่สุดนะ
彼氏との取引
ตอนนี้คิกซี่กับลิเลน่าครับเก่งสุดละ
損することにならないと思うんだけど。
คิกซี่เนี่ย เสถียรสุด ทั้งการจ่าย damage ทั้ง CC ทุกอย่างเลยครับ เก่ง เก่งด้วยตัวของมันเอง โดยไม่ต้องทำอะไรเลย เก่งครับ คือเก่งเลยนะครับผม
私を敵扱いするくせに、
<coughs> ก็ลองดู
どうして
Our
ลองดู
私が人間に同情してあげなくちゃいけないの？行きなさい、私のベイビー。
Dragon Lane Tower is under attack.
อุ้ย นิดเดียวเองพ่อ นิดเดียวเองพ่อ
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
คลื่นพัดพ่อ
私の野望はこんなものじゃないわよ。
เฮ้ย what อะไรอ่ะ มันบั๊กอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
うん、人間なんてろくな食料じゃないんだけどね。
First blood!
一緒に来なさい。
You have defeated an enemy! An ally has been defeated.
คลื่นพัดพ่อ
Nice assist.
An ally has been defeated.
Our Slayer Lane Tower is under attack.
An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have appeared.
You have defeated an enemy!
Our Slayer Lane Tower is under attack.
Mage ที่เล่นง่ายที่สุดใน 38 ล้านโลกครับ วีล่ายังไงล่ะ skill 2 skill 1 skill 2 skill 1
An ally has been defeated.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใจเย็นครับทุกคน <coughs>
私を敵扱いするくせに、どうして私が人間に同情してあげなくちゃいけないの？
Our Dragon Lane Tower is under attack. Has been defeated.
คลื่นพัดพอ
Ultimate.
คลื่นพัดพอ
An ally has been defeated.
คลื่นพัดพอ ทำไมเสียง แม่งภาคใจ
Nice assisting.
行きなさい。
An ally has been defeated.
Our Slayer Lane Tower is under attack.
ไปแล้วครับเจอกัน
An enemy has been defeated.
ใครจะอยู่ก็อยู่ไม่ใช่ผมนะครับคนหนึ่ง
Enemy ultimate.
Our middle lane tower is under attack.
<coughs>
私の野望はこんなものじゃないわよ。
มันจะเอาจริงมันจะเอาจริง3 นาทีเองนะ
The Iron Defense Line has disappeared. Send in the ballista.
このお客様、私と一緒に
คลื่นพัดพา
Enemy has been defeated.
ね。
Incredible!
อาจจะตัว
あなたじゃ
ไม่มีอะไรเลยคือวีล่ามัน
Slayer Lane Tower is under attack.
มีแค่นี้ครับอาจจะ แล้วพอมันรวยนะก็คือแค่นี้ตายทุกตัว เนี่ยอ่ะไปหาไฮยาเตะต่อไฮยาเตะไม่มีเพลิฟายนะครับ อ่ะโอเคลำมาแล้ว ว้าวโอเคสวย
Onslaught.
<laughs>
Down.
ออก full damage นะครับถ้าใครไม่รู้ไม่ต้องออกของกงของกันแต่ไม่ต้อง
Been defeated.
ตัวนี้ full damage ล้วนๆ
があっても足りないわ。
คลื่นพัดพอ
行きなさい、私のベイビー。
อ้าวขึ้นบนครับ
うん、人間なんてろくな食料じゃないんだけどね。
โอเค
ああ。
เดี๋ยวจะไปเล่น ทำไมวะโรลิออน
Our Dragon Lane Tower is under attack.
13 กระบวนท่ากูยังทำ damage ได้ไม่ถึงครึ่งหลอด จะไปเล่นตัวนี้ดีกว่า
一緒に来なさい。
เอ้ยตายแล้วเอ้ยมัน flick มาเลยว่ะเฮ้ยมันแค้นกดเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่ trick เล็กๆนะครับ ของวีล่านะ
You have defeated an enemy.
ครับเวลาเราจุ๊บโดนใครนะครับ
Your tower has been destroyed.
แล้วมันมีสัญลักษณ์จุ๊บบนหัวนะ ulti ของเราจะบินไปตามจุ๊บ 100% นะครับ 100%
私の野望は
ก็คือถ้าสมมติเราจุ๊บโดนอ่ะเราจะเป็นการล็อก target ไว้แล้วนะครับว่าเราจะ
こんなものじゃないわよ。
ulti ใส่ใครเนาะ
โจมตี ฉี
心爆。
เนี่ยเห็นปะอ่ะเนี่ย วู้ฮู้อันนี้มันโดนใกล้ด้วยแหละ เลยไม่เห็นชัดนะ แต่เดี๋ยวรอ ชัดๆก่อนเดี๋ยวทำให้ดูนะ
Our middle lane tower is under attack.
ครับ
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
Nice assist. Yeah.
私を敵扱いするくせに、
อยากได้ป้อมก็เอาไปเลยผมไม่หวง
どうして私が人間に同情してあげなくちゃいけないの？
ผมให้รถแรกจะแถม
Our middle lane tower is under attack.
Tower has been destroyed. How? Ultimate!
เอาไปเลย เอาไป
Been destroyed.
เอาไป เอาไปได้เลย แล้วก็ skill 2ถ้าลาด creep นะครับ ก็ จะเป็นการไอ้นี่นะ การรี skill 1ใหม่นะครับผม
行きなさい、私のベル。
คลิกเล่นเยอะครับ วีล่า แต่ว่าตัวมันก็คือดักฆ่า
この客船は
Slayer has been defeated.
มันแรดอะ แรดที่ระยะไกลกว่า mobility ต่ำอะครับ
楽しみたいのにね。
ประมาณนั้น แต่ว่า damage ก็จัดจ้าน
あなたじゃ私を満足させることはできないでしょう。
จัดจ้านย่านสามน้ำนะครับผม
Your team has destroyed a tower. Enemy onslaught.
ว้าว
Shut down.
แรง แรงเหลือเกิน แรง
Nice assist.
はあ、人間なんてろくな食料じゃないんだけどね。
Dragon and Slayer have evolved.
私の野望はこんなものじゃないわよ。
ไม่ใช่มะม่วงก็ลวกได้นะครับ
Holy Dragon has been defeated.
心爆。
ครับแล้วเจอกัน ยา สวย
バレスとの取引で損することにならないといいんだけど。
ซุปสวรรค์ ตาย โอเคครับ 1 ฟิก 1 คิว
すべては私の食料となり、奴隷となるのよ。 <laughs> はっ、一緒に来なさい。
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ตัดเลือดช่วยเพื่อนนะครับ เพื่อนเราเบิร์ดไม่ตาย
私を敵扱いするくせに。
Dark Slayer has been defeated.
いくらあっても足りないわ。
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้ยตีมาไม่ทันกูถามจริง
Enemy double kill.
こんなところで。
ฆ่ามันเอ้ยโอ้โหเขาเรียกว่า
Has been summoned.
ศึกบนฟ้า
An enemy has been defeated.
รู้จักไหมศึก กลางหาว คนหนึ่งกระโดดแทงจากด้านบนคนหนึ่งสับดาบจากด้านบน ถามจริง
私を敵扱いするくせに、
แย่แล้ว
どうして私が人間に同情してあ
<coughs>
Holy Dragon has been defeated.
げなくちゃいこんな力、いくらあっても足りないわ。
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
มันเอาจริงว่ะใช่มันจ้องจะเล่นคุณอยู่อ่ะ
Nice assist. Our base tower is under attack.
桜コウモリ。 <laughs> 私の野望、暴落。
You have defeated an enemy.
<coughs>
Your tower has been destroyed.
いや、神爆。
จงหวยโหน จงโหนโหย
โจมตี Dark Slayer
このお客様、私と一緒に月を楽しみたいよね。 <laughs> あなたじゃ私を満足させることはできないでしょうけど。桜コウモリ。私を敵扱いするくせに、どうして私が人間に同情してあげなくちゃいけないの？
ยากเลยตัว
Dark Slayer has been
こ んな力、
skill ultimate ยังไม่
defeated.
いくらあっても足りないわ。一緒に来なさい。
พร้อม
Enemy onslaught.
ไปแล้วครับ
Dark Slayer has been summoned.
Enemy double kill.
神爆。
แอบส่งให้หัวใจให้เธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลย
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
桜コウモリ。
อุ้ยสวย
Shut down. An ally has been defeated.
อุ้ยไม่ตาย ไม่ตายอุ้ย damage เขาเรียกว่า ข้าคาวกระจัดกระจาย
Nice assist.
เฮ้ยเจ็บหลบ เฮ้ยเจ็บหลบอีก
私の野望はこんなものじゃないわよ。
วิ่งไปแอบอยู่ น่าจะอยู่ในบูครับ เราวิ่งไปแอบบูได้ ที่มีค่ามันเฮ้ยในบูเอ้ย มันเห็นเราแล้ว flicker ยัดไป
Ultimate.
行きなさい。
แอบรอเธออยู่นะจ้าอย่างนั้นเหรอ ผมเห็นเองแล้วด้วยดวงตาวิเศษของข้า ยังไงเจ้าก็ตาย
Nice assisting.
Your Team has destroyed a tower.
เรียกว่าใครเร็วใครได้ครับ
桜コウモリ。
อุ้ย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  ไม่ใช่ข้างข้าวแล้วนี่มันนกพิราบชัดๆอุ้ยเจ็บจัด
Destroyed a tower.
Dark Slayer ยังไม่เกิด
Your team has destroyed a tower.
Infinite Slayer has appeared.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Prepare for the final battle.
เช็คของก่อนเช็คของก่อน
一緒に来なさい。
An enemy has been defeated.
โอ้ยอย่า นี่ล่ะ
Defeated.
โอ้โหมันมีโดดแล้วเหรอ นึกว่ามันจะไม่มีโดดจะ combo ก่อนแล้วค่อยกด off แม่งเอ้ย
Assist.
An enemy has been defeated.
มาแล้ว อย่าเรา
เลือดเหลือน้อยแล้ว
เฮ้ย อย่าเราจะสู้สีไอ้สีไพ่เราจะสู้อย่ากูพูดผิดนะชิบหายแล้ว แม่งมีโดดแต่ว่าทำไมโดดมันเร็วจังวะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
นี่ครับตัวเก่งในแพทนี้ไม่จำเป็นจะต้องเล่นโรลิออนนะครับถ้าเล่นโรลิออนตัวกาก ปล่อยมันไปเรามาเล่นตัวแบบ
buff ฟ้าศัตรู
โง่แต่ง่ายดีกว่า
どこもかしこも
ง่ายโง่เก่ง
魂の香りがするわ。
นะครับ คอนเซปต์ตัวนี้
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ง่ายโง่เก่ง
Double kill.
skill ทีเดียวตายทุกคน
Triple kill.
Nice assist.
はあ、人間なんてろくな食料じゃないんだけどね。
เราเห็นเหยื่อแล้วทุกคน
私を敵扱いするくせに、
เราเห็นเหยื่อแล้ว
どうして私が人間に同情してあげなくちゃいけないの？
ไปแล้ว เรียกว่ากองโจร วู้ฮู้ ยา แม่งไอ้แคส
ศัตรูหายไปแล้ว
แม่งแคสจัด โอ้แม่งปิกตัวดูเลย
桜コウモリ。一緒に来なさい。
ไหนขอลองเบิร์ดสิ ไหนอะแทงดีวะแน่
ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที
行きなさい、私のベイビー。
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันก็โกรธมันก็โกรธเหมือนกันมันก็โกรธอยู่
An enemy has been defeated. Shut down.
อุ้ยเทคใจ damage จากพูดถึง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
อุ้ยอุ้ยแรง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 สีไพยังบอกเอ้ยไม่ไหวแล้วยอมดีกว่า
Ally has been defeated. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
Amazing!
มีท่าเต้นปะวะ skin นี้
Nice assist!
ไม่มีท่าเต้น <laughs> Mage ใน meta ดีนะครับ ไม่ต้องไปฝืนเล่นหรอกไอโรลิองโรลิออนไหนจะตกกาก เล่น เล่นวีล่าดีกว่าอาจจะ burst เร็วแรง โอ้โห โคตรจะเก่งตัวบ้าอะไร
ようこそ
หนึ่ง
魔回廊へ、
หนึ่ง หนึ่ง combo คือส่งสู่สวรรค์น่ะ
お客様。
ไอตัวบางๆทั้งหลายอะไอแก๊กแก๊กนี่คือ แก๊กนี่คือแบบ
ฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ย damage 200,000เลยมีคนรออยู่ว่ะไปไปไป ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
จะไปหา item ทำไมโรเลองโรเลออนเล่นวีล่าดีกว่า